สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้มากินข้าวกับแม่น้อยจ้า แกงฟักทอง หรือว่าแกงบักอึบ้านเฮาเนาะ แกงใส่หมูสามชั้นแล้วก็ใส่หูหมู ใส่ชะอม ใส่ต้นหอมแล้วก็ใส่ผักอีตูนะคะ หรือใบแมงลักนั่นแหละค่ะ จะแซ่บบ่พี่น้องนะ โดนเติบแล้วบ่ได้กินฟักทองหรือบักอึนะคะ นี่ค่ะเข้ามาเบิ่งกันใกล้ใกล้ ก็จะได้แบบนี้แซ่บแท้แน่นอนจ้ะบ่เว้าหลายยายห่างกินกับข้าวเจ้ามื้อนี้สดโจกๆไปเลย บ่เว้าหลายเด้อจ้ะเด้อลงมือลงไม้กันจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้ะเด้อมานะจ๊ะ แกงบักอึ โดนแล้วบ่ได้กินโอ้ หลายปีอยู่เด้อจ้ะฟักทองนี่ บ้านเฮาเอิ้นบักอึเนาะ ภาคอีสาน แซ่บ ใส่หมูสามชั้นใส่หูหมู ช่วงนี้บักอึสิฟีเวอร์แน่เพราะว่ามันใกล้ฮาโลวีนแล้ว <laughs> เหนียวดีพี่น้อง บักอึของฝรั่ง เหนียวดีเหนียวหวานดี ที่สำคัญคือว่า ท่านอมความร้อนมาก ใส่ผักกะ ใส่ผักอีตูใส่ต้นหอมจวดขนาด กินจังสิจังแซ่บ บักอึเฮ็ดได้หลายอย่างค่ะ ของหวานของคาว ลูกโดด หักเคิ่ง เฮ็ดได้ทั้งของหวานของคาว ของหวานก็หลายอย่าง เฮ็ดหม้อแกงบักอึ ขนมนกกระทาฟักทอง ฟักทองบวช วุ้นฟักทอง ขนมชั้นฟักทอง อุ้ย สารพัดเดี๋ยวจะเอาไปดัดแปลงนะพี่น้อง พอลูกโดดเข้าไป เครื่องหนึ่งขึ้นดังห้วยๆ ฟักทองผัดไข่ก็แซ่บได้พี่น้อง แกงเผ็ดนะจ๊ะ แต่ว่าฝรั่งเขาจะเอาไปเฮ็ดซุป เฮ็ดซุปก็มี ใส่ครีมใส่นมเข้าไป มันนัวตื่มกันเนาะพี่น้อง สมัยก่อนเพิ่นก็สิบดใส่ข้าวป้อนเด็กน้อย ต้มแล้วบดใส่กัน มื้อนี้บ่ไปซื้อกับข้าวพ่อใหญ่ ให้พ่อใหญ่ไปผู้เดียวมื้อนี้ เพิ่นกำลังส่องเบิ่งว่าเพิ่นสิซื้อหยังแหน่ แม่น้อยมีหลายอย่างเฮ็ดอยู่บ้าน พอกระเทินก็เลยบ่ไป Skräp kan så länge fredag när vi går till kyrkan, vi kan så länge.
Ja, men jag kanske inte går kyrkan.
Aha.
Det var fel dag. Inte nu på fredag, nästa fredag.
Jaså?
Jag tror det var nu, ja, när det går över till 1.
Okej.
Men det var inte förrän 6, 7.
บอกไปว่า เขาย้ายจังถึงวันศุกร์กับวันศุกร์จะไปจุดเทียนให้ย่าให้ปู่อยู่ บ่แม่นวันศุกร์นี่ข่อยนับมื้อผิดไปละ ศุกร์หน้า ไปจุดเทียนให้ปู่ให้ย่า ในหลุมฝังศพมันเริ่มมืดแล้วเด้ เทียนบ้านนี้ก็ดีอย่างหนึ่ง เขาเจ้าแบบว่า มันมี 76 ชั่วโมงก็มีค่ะพี่น้อง 3 มื้อ 4 มื้อก็มีนะ จุดแต่มันสิยาวไป 3 มื้อ 4 มื้อ เทียนอันเดียว ซึ่งวันนี้ ที่เขาเจ้าตายใหม่ๆ เขาเจ้าบ่ได้จองหลุม เขาเจ้าเอาง่ายเลย เอาแบบของแฟนแม่พินกับลูกแม่พิน เอาแบบว่า เอาลงหลุมสาธารณะไปเลยนะ ลูกหลานคนต่อไปบ่ต้องมาเสียค่าบำรุง บ่ต้องไปดูแล ผู้ใดคิดฮอดก็ไปให้ดอกไม้ ผู้ใดคิดฮอดก็ไปวางเทียน ถ้าลูกหลานแบบว่าบ่คิดถึงก็บ่ได้หยังดอก ก็สิอยู่เป็นหมู่แบบ ยังว่ายังเข้าใจแหละพี่น้อง ส่ำบ้านเฮานั่นล่ะ ตายไปแล้ว คันแม่นใส่ธาตุไว้ก็ ลูกหลานบ่มาซักอนิจจาหาก็บ่ได้กินดอก พักก่อน เบิ่ง เอาอีกจักเครื่องเม็ดก่อนนะ บ้านนี้ก็จะได้กินแต่ดอกไม้กับเทียนแล้ว ขอไปเห็นเขาเจ้าใส่อีหยังอย่างอื่นเนาะ แต่ว่าแม่น้อยก็ คือสิตน ปู่กับย่า ยามแม่น้อยเฮ็ดบุญอยู่วัดไทยหรือว่าไปเมืองไทยเฮ็ดบุญ แม่น้อยก็สิเอิ้น แล้วก็ระลึกถึงเลาเอิ้นชื่อเอิ้นนามสกุลให้เลาอยู่พ่อแม่พ่อใหญ่น่ะ เนี่ยมันคนละประเพณีเนาะแต่ว่าเฮาเฮ็ดประเพณีหยังมันก็ดีหมดล่ะ คิดว่าก็สิฮอดเพิ่นคือเก่าล่ะแม่นเพิ่นเป็นฝรั่งก็ได้ หวานเหนียวดี แกงใส่สามชั้นบ่พอแกงใส่หูหมูอีก อยากยำกึบกึบกึบเพิ่นว่า สมใจอยาก แปลก ฉันไปคนเดียวก็ได้หากบ่อยากไป อีอาอีอารอเมียอยู่ เมียว่าฉันอัดคลิปกินข้าวอยู่ บ่อยากไปผู้เดียว อยากให้เมียไปนำ ยกขอบกาเส้น
Ja,
แค่นี้ก่อนพี่น้อง เราจะเก็บขยะได้ไหมจะเก็บขยะแล้ว